สบายดีพี่น้องพอกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมมามือนี้ครับ กับบรรยากาศตอนเศร้าๆนะครับเศร้าสวยเติบแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากไปวัดไปว่ามาแล้ว ก็เลยสิ มาเลาะเบื้องหน้าครับ อีกแปลงหนึ่ง อีกแปลงหนึ่งครับ นี่ขึ้นไปนี่แหละครับ หน้างานเดียวนี่แหละแปลงนี้แหละ มาซองเบื้องหน้ากับยายติงครับ หลังจากแล้วนี่ก็สิลงไป ตั้งเครื่องสูบน้ำคือเก่าครับ เพราะว่า เหลือเบิ่งได้พี่น้อง บ่มีน้ำสิขังเข่าขังน้ำแต่ว่าหน้าแปลงนี่บ่มีอัน บ่มีลำห้วย นี่มากับลูกสาวหล่าครับ น้องเคอร์ฟิวมื้อนี้ ออกบ้านออกซองมา ตามคำมั่นสัญญา ตามคำขอพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับว่า บักแตงไทยเมื่อวานนี่มันได้มาแต่ใส ได้จังใดปลูกไว้จังใด ตากับยายเพิ่นเอาไว้ น้ำคันคูนาครับพี่น้องนี่ เพิ่นปลูกไว้น้ำคันคูนาหญ้าบ่เสียบ่ถาง อาศัยว่าให้เพิ่นเท้าเคี้ยติเถ่า ให้เพิ่นเท้าเคี้ยครับนี่เคี้ย ต้นแตงไทยแล้วก็ปลูก บัก ฟักฟักทองบักอือบ้านเฮานี่แหละ ไปน้ำคันคูนา เบิ่งได้พี่น้องแต่ละต้นศาสตร์บ่เข้าอยากงามอยากงามครับ นี่อยากงามอยากงาม แต่ว่าน้ำบ่มีขังจักเทียตะผัด มือวานมาจนปันนี้ครับมือหยอดมาเป็นข้าวหยอดครับ นี่ อันที่มันซุ่มมันเกิดก้อนมันก็เป็นกกเป็นกอแล้วครับอันมันเกิดที่หลังก็จังซี่ล่ะ เป็นต้นมาร่อนตอนแต้นบ่ใหญ่ให้ บ่ใหญ่ให้ เอายังสิรอโอกาสต่อไปอยู่นี่ ตากับยายเราสิปลูกน้ำคู่ครับ เอาก็จักว่าเป็นจังไดดอกเพิ่นนี่ก็ได้ แต่ผัดมาหอดบ่อยู่บ่เซาจักเทีย
ลงหาว
นี่ครับตาเราเฮ็ดไว้น้ำคู่ รอบสองข้างหน้าแปลงก็เป็น ปลูกอ้อยครับ มาหาเลาะ เบิ่งแตงไทยตากับยาย เอฟ ซี แฟนคลับว่าอยากเบิ่ง เราปลูกไว้จังได ขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยเตอแถวว่าซั่น ก็บ่ได้ปลูกเป็นไร่เป็น ไร เนาะเฒ่าปลูกไว้น้ำคันคู่คันหน้าซื่อๆครับ เบิ่งนี่หญ้าก็เพราะหญ้าพี่น้อง
ปลูกพอได้กิน
เสียแล้วเสียอีกนี่เนาะสิบ่ได้มาเสียอีกเด้อเฒ่าเบิ่งนี่ อืม ต้น หญ้าใบมนนี่เขาจะเอิ้นต้น หญ้าก้นบึ้ง ตัวอันตรายตัวตัวนี้เกิดขึ้นคักๆเรา แตก งาแตกกอออก ได้มาทงครับเคอร์ฟิวได้มาทงกับห่าวจักหน้อยนึงครับ หลังจากป่วยมาเป็น อาทิตย์ติ
แปดสิบมื้อ
อืมแปดสิบมือครับ พาไปหาคุณหมอ นี่เขาก็สดชื่นขึ้นมาครับ เอาเอาเอา
หาว ไล่นกกิน
เออ คือว่าอะไรยังสิเป็นไรท่าน ของบ่มีปีก นี่ครับเพิ่นมาหอดคู่แดน มันก็สิปลูก ลมมื้อนี้แดดแจ่มมื้อนี้โอ้ จังไดเนาะเสียหญ้าเขาเนี่ยเนาะ เจ็บยอด บักอือบักฟักไป ลวก เป็นหนึ่งหนึ่งใส่ปลาติ มันนี่ยายติงมาแบบชุดสบายสบาย <laughs> ยอดพวกนี้มันบ่เป็นหมากดอกเนาะ
แม่น
มันบ่เป็นหมากมันก็สิเป็นตั้งแต่
นี่เด้หมากน้อย
ดอกนี่เด้เป็นดอกเป็นหมากน้อย
กำลังจ่อ
กำลังจอหมากคันมันเปลี่ยนมันสิเป็นจังซี่ครับ แต่มันเป็นหมากมันก็สิเป็นจังซี่ เลยจากหันก็สิบ่เปลี่ยน เจ็บเอาดอก เป็นหนึ่งไปลวกกินกับป่นสันตัวบ้านเฮา ไปเบิ่งหญ้าพี่น้องงามคัก หืม
นี่เด้
นี่แตงไทย
มาให้พี่น้องเราเบิ่ง
เจอแล้ว นี่ครับหน่วยบะใหญ่ นี่ดิพี่น้อง เป็นหน่วยแตงไทย ปกไว้สักก่อนครับ เดี๋ยว ขี้ขโมยสิมาเห็น <laughs> ปลูกไว้พอได้กินครับแต่ว่าซ้ำนี่ก็กินน้ำบ่ทันบ่ได้เนาะ
กินนำบ่ทันแล้ว
กินน้ำบ่ทัน ในมือละสามหน่วยสี่หน่วยมันสุกน้ำ
มันสุกหลายแล้ว
สุกหลายแล้ว เก็บ ผักอยู่น้ำงานให้งานนาเฮา ยามผู้เฒ่าเพิ่นว่านเข่า เพิ่นว่านเข่าหยอดเข่าเพิ่นก็สิมาถางคู่ถางคันเพิ่นก็เสียวใน ในบัก อือบักฟักเขานี่แหละ หยอดลงใส่หลุมไว้กลางคูนา แล้วก็ บักแตงไทย แตงไทย หยอดลงน้ำครับ นี่บ่หลายแล้วพี่น้องนะครับนี่ที่แปลงนี่สุดสุดแค่งานนี่ครับ งานหนึ่งก็อยู่ประมาณ ไร่กว่าๆ ครับนี่มีสี่งาน สี่งานมัน ทั้งหมดมันหาไร่กว่าครับ หาไร่กว่า เบิ่งในหม่องใดมันซุ่มมันก็เป็นกอ เป็นกกเป็นกอให้อยู่ครับนี่คือเขาหยอด มันสิเกิดเป็นคู่เป็นคล้องจังซี่แหละครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือนี่ละ หญ้านี่ละนี่ นี่หญ้าก้นบึ้งนี่พี่น้องนะครับคันเกิดขึ้นคันแก่แล้วแข็ง ผู้หนึ่งได้มาหน้าหาวครับหลังจากไข่อยู่หลายมือไป พาไปหาหมอเหมือนเงินเป็นพันสองพัน ปัวแต่ละเทียหลายก็ค้นครับ นี่หมองมันซุ่มครับหมองมันซุ่ม ก็สิเข้าก็สิเป็นกกเป็นกอให้ นี่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นไม่
ฟิว
หยอดเม็ดแตงไว้ มันก็สิเกิดจังซี่ครับเท้าเคีย ปลาผักแตงไทย พ่อใหญ่ยายกับยายเราอั่น เฮ็ดไว้ก็ต้องอยู่ในป่าหญ้าจังซี่แหละครับ เสียบ่ได้ นี่ห้อยเพิ่นออกไปแล้วนี่จังซี่ เป็นห้อยเป็นหม่องเป็นเดิน นี่ครับกำลังเป็น อันนี้ก็สิสุกแล้วตัวนี้ก็ได้ ผู้ใดมายามช่วงนี้ก็สิได้กินได้อพี่น้องเด้อคันมันส่งเคอรี่ไปได้ คันมันส่งใส่รถใส่ไปรษณีย์ได้ก็สิไปฝากพี่ฝากน้องอยู่นั่นล่ะ คันขึ้นรถก็สิแตกเบิดตั้งแต่ถือแต่ฝนตกลิ้นเป็นเม็ดใส่ซื่อๆก็ แตก เปียกแล้วบาง นี่ครับ อันนี้มันบักอิหยังก็บักบักน้ำติ นี่ครับ ก็ไปเก็บเอาไปหนึ่ง ไปหนึ่งไปต้ม หนึ่งไปต้ม นี่มองงามก็งามครับ พี่ได้เท่ายอดดอกหลายเยอะเท่าทั้งพี่ มันเป็นดอกพวกนี้ดอกดอกสิว่าเป็นหมากครับ ถ้ามันเป็นหมากมันก็สิเป็น จังซี่ครับติดหมาก เขาก็ไม่ได้หยอดไปหลายหลุมเลยพี่น้อง ไม่ได้หยอดไปหลายหลุมแตงไทยแต่ว่า มันออกหมากออกผลหรือว่าหญ้าเนี่ย อืมมือรุ่นสิเดียวเครื่องมาตัดตัวนี้ แต่ตอนนี้บ่ทันได้กล้าตัดดอกพี่น้องย่านนั้น มันถือกหน่วยบักแตง ผู้หนึ่งในมาหน้าก็ห่าวจังซี่ล่ะนี่ เป็นไงบักแตงไทยยังหลายเคี้ยบ่เฒ่า
อืม อันน้อยหนึ่งเท่านั้น ได้พ่อตาเพิ่นก็เก็บไปหลายแล้ว
เก็บมื้อเช้าเดี๋ยวเพิ่นก็มาก่อนแล้วครับมื้อเช้าเดี๋ยวพ่อตาเรามาเก็บก่อนแล้ว
เช้าเพิ่นก็เอาไปสามหน่วย
อืม นี่ เราก็สิเลือกเอา ที่หน่วยใดมันสุก สุกเต็มที่แล้ว นี่มันสิอยู่น้ำคู่จังสิล่ะ หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ หลายหน่วยอยู่นี่ กำลังสิสุกก็มี พี่ อยู่ต่ำๆพี่ก็มีครับนี่ โอ้ยอันนี้เป็นไงเนาะนี่เนาะอันนี้ใกล้แล้วเดี๋ยวอีกจัก มือสองมือก็เก็บได้ครับ โอ้ผู้หนึ่งก็ได้มาเรียนต่ำ เหยียบบักแตงไปเนี่ย นี่ครับหน่วยใหญ่ ดกอยู่ดกอยู่ มาเด้อพี่น้องมายามเด้อ สามบักแตงเป็นหน่วย ครับ หลายอยู่ออกหลายอยู่ คนเฒ่ากระปลูกอยู่น้ำ คุยคันแท้ครับคันแท้คันนาเฮานี่แหละ ปูนเลาะไปทางพุ่นครับ อยู่น้ำคู่พุ่นก็มีไปตลอด เก็บบรรยากาศมาให้กับพี่น้องได้เบิ่งครับย่างยามมื้อเช้า อาจสิวินหัวไปน้ำเด้อกล้องทั้งยางครับ <laughs> พูดถึงก็เห่า เห่าว่าเศร้าจากเทียขันหอนอยู่บ้านมาสั่นก็จัง คือจังคุณหมาป่วยนี่แหละ กาฟิว กาฟิว ขันตื่นเช้าขึ้นมันเตรียมตัวขึ้นหน้ารถปั๊บรถ กาฟิวหอดบ่งวกบ่หันได้เลยนี่ จริงเก็บ ผัก ไปหนึ่งไปลวกครับยอดมัน อยู่คนละฟังคันหน้าเดี๋ยวบ่ได้นั่งเลยเดี๋ยวพี่น้องยืน <laughs> จากคันหน้าสูงให้มันหญ้าสูง มาเด้อฟ้าเอ้ยฝนเลยนะครับมาตกให้กับลูกกับหลานได้อยู่ได้กินนะ แนวงามมันหญ้านี่แหละพี่น้อง แดดแอมแซมยังมื้อเช้า มื้อนี้เป็นมื้อเช้าวันอาทิตย์ครับ ไปยังละเท่าพุ่นเลียนเจ้าเจ้าไปยังละบัดนี้
เอาเรียนเล่น
พุ่นเลียนไว้แล้วก็หันขึ้นมาเบิ่งคนพุ่นน่ะ มาพี่เร็ว มา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มุนเมดแล้วปลาเข่า มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาเอาเอา เอาจ้าอี บ่ได้ออกกำลังกายหลายมือแล้ว ข้าแต่ไข่แต่ป่วย ไปใส่บ่นี่ เมื่อเช้าว่าตั้งแต่ย่อออกจากบ้านพี่น้องนะครับเตรียมตัวแล้ว มายืนถ่าอยู่รถแล้ว เอาเรียบร้อยแล้วได้จริงได้หลายปานใด ไปอยู่ไปกินมันบ่ได้หาเก็บอ่ะ
มันบ่ได้หาเก็บทั้งฝ้าว ยันมันสวยเนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ครับมาพาพี่พาน้องเฮา เอฟ ซี แฟนคลับว่าอยากเห็นป่าเราปลูกไว้จังไดมันขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยโตแท้ ปลูกไว้จังได๋คืออุดมสมบูรณ์แท้ ปลูกนำงานนาครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่
นี่นะนี่
คือ
เขี้ยมัน
เคี่ยบักแตง ปลูกไว้นำคู่คันนา รอบๆข้างเพิ่นปลูกอ้อยหมด เฮายังปลูกยังยัง ปลูกเข่าอยู่ครับ แต่ปีนี้เป็นเข่าดอดอกเนาะ ฝนตกมากก็สิได้อยู่ได้กิน
เขาดอพี่น้อง ย่านมันนั่น
เอาเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพาพี่น้องมาเบิ่งปลา แตงไทยปลาบักฟักบักอื้อ บักน้ำ ปลาหญ้าน้ำปลาเข่าพร้อมครับฝากกดติดตามกดให้กำลังแรงใจกด subscribe กดกระดิ่ง กับการติดตามและพี่น้องเด้อนะครับช่องพ่อยุทธยายติ่ง แล้วก็ช่องยงยุทธลำเพลิน Official ครับมาให้พี่น้องได้เบิ่ง กับการไปการมาก่อนออกการออกงานออกฤดูกาล สิมา หรือสิไปใส่มาใส่เก็บบรรยากาศให้กับพี่กับน้องในเบิ่งคือเก่าเหมือนเดิม นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับกับการเลาะเบิ่งแตงไทย ปลูกน้ำไห้น้ำนา พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง